จวด เออ อ่า เป็นยังไง เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี อ่า ที่จริงแล้วอัน สิเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนสิออกเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืน อ่า บัดนี้กินกุ้งกินกั้งกินอีหยังเสร็จแล้วก็ว่าจะออกเด้อเออจะออกมาเพราะว่า อ่า เอฟ ซี ถามหาหลายมื้อแล้วแหม่ <laughs> แม่น้องแจ็คไปใส่เห็นแต่พอน้องแจ็คบ่เศร้าจักเที่ยคือช่วงอ่าที่ผ่านมาน่ะ เอ่อพอน้องแจ็คเขาต้องรีบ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 ถ่ายแบบเสื้อผ้าของผู้ชาย เสร็จแล้วก็มาคุยกับอ่า มาว่านำ เอฟ ซี น้ำเอ่อมาคุยกับ เอฟ ซี ด้วยเอ่อ สีประธานนะนะแล้วบัดนี้เขาก็ต้องทำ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 พอเฮ็ดเสร็จแล้วนะพี่น้องเอ่อ บัดนี้เมื่อยเนี่ยบัดเนี่ยเมื่อยอ่ะแม่น้องแก๊กก็ออกไม่ได้เนี่ยบัดเนี่ย นายจะต้องมาทำผมแต่งเป็นผู้หญิงอีกอะไรอีกอ่ะมัน อ่ามันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงกำลัง อ่าย้ายนู่นย้ายนี่กำลังทำงานนะนะเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องเอ่อเคลียร์ บ้านด้วย เพราะว่าถ้าถึงเวลา อ่ากำลังหาสถานที่อ่าที่อยู่ใหม่นะนะ เพราะว่าก่อนที่จะรับลูกกลับบ้านนะนะก็ เราต้องมีที่อยู่ใหม่ โบเมนไม่จ่องเด้อหมายหมายความว่าที่อยู่หลังอื่นนะนะไม่ใช่หลังนี้นะนะ แต่ว่ามันต้องเดินเอกสารด้วย คือเดินเดินเอกสาร หาบ้านนะนะเออถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ ยังไงอะแต่ว่ามันมีเวลาอยู่เดือนสองเดือนมีเวลาหาอยู่เพราะว่าลูกอยู่ ตู้อบสามเดือนบัดเนี้ยก่อนก่อนสิเอาลูกมานี่ก็คือว่าพ่อแม่จะต้องเซ็นนั่นเซ็นนี่เอ่อเมีย <laughs> เมียว่าซั่น <laughs> เออแม่ไปทำอะไรคนเดียวมันยังไม่ได้นะเพราะว่า เราเอ่อมีผัวได้ปะเนี่ยเออ เรามีผัวเนี่ยจะเดินเอกสารลูกคนนี้คนนี้ซื้อสังลังการยังมันยังบ่มีเออ บัดนี้เฮาสิเอาให้ลูกเป็นซื้อนั่นซื้อนี่ยังข้างขอกน่ะ มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาแล้วพ่อเขาต้องยินยอมด้วยนะบ่แม่นว่าเอ้าอันตั้งชื่อลูกสันแดนนามสกุลนี่จบ บัดพอมันบ่พอใจมันมาฟ้องร้องอีกมันมีปัญหากันทะเลาะกัน เออไม่อยากจะมีปัญหาทะเลาะกันนะนะ <laughs> เออตอน ก็คือทุกอย่างอ่ะมันมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญบังเอิญบังเอิญอ่า อะไรมันมาด้วยความบังเอิญน่ะนะเออมาด้วยความบังเอิญ <laughs> ก็ ที่จริงแล้วเราน่ะไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจจ้างตั้งใจเราทำงานนู่นนี่นี่นั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันสิออกไปเป็นเสียงพ่อน้องแจ็คเด้อบัดเนี่ยเออ ส่วนมากพ่อน้องแจ็คมันมันดัดเสียงกระโดกกระเดี่ยวโลดบัดนี้สิมาเป็นตัวของเจ้าของบ่ได้ <laughs> บ่ได้ออกเป็นไปยิ่งหลายมือแล้วมันจังแล้วมันลืมเด้บัดเนี่ยเออมันลืม <laughs> อ่าบัดนี้อ่าจะพักอ่าพักคลิปพ่อน้องแจ็คไว้จักบึดก่อน <laughs> เอ่อผัวไปบ้านหมู่ได้บัดเนี่ย คันมันกลับมาแล้วมันมาสภาพแบบจุดๆๆหนึ่งมันอาจจะเข้าใจเฮาแน่สองมันอาจจะเรื่องมันยืดยาวหลายอย่างนะอยู่ในช่วงระหว่างเอกสารอยู่แล้วบัดนี้ก็ นู่นนี่นี่นั่นนะเออก็เลยว่า พักเอ่อ อ่าพ่อต้องแจกไว้จากบึดก่อนเพราะว่า อ่า ผัวกลับมาเซ็นเอกสารน่ะ บ่กี่มื้อเดี๋ยวเพิ่นก็ต้องกลับไปอีกเพราะว่าเพิ่นไปสามเดือนอ่าเพิ่นไปสามเดือนแต่ทีนี้ที่จริงแล้วเพิ่นจะไปอ่าสิ้นเดือนมิถุนาแต่เพิ่นไปวันที่สิบเอ็ด แต่เพิ่นก็เลยเอาอ่าจากวันที่สิบเอ็ด มาถึงสิ้นเดือนนั่นน่ะเพิ่นก็เลยเอาตรงนั้นมาเพราะว่าเพิ่นไปฉุกเฉินไปแทนเขาเด้ไปแทนเขาเพราะว่าอ่าคนนั้นเขา เอ่อเสียชีวิตกระทันหันอ่ะบัดนี้เพิ่นเป็นอันหมอหน่วยซิลเลยบัดน่ะมันขาดหมอน่ะเพิ่นก็เลยฟ้าวแล่นไป <laughs> บัดนี้เลยก็มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างที่จริงแล้วถ้าเพิ่นไม่ไปน่ะถ้าเพิ่นไม่ไปเราก็อ่าได้ไปฝากท้องวันที่ยี่ยี่ยี่แปดยี่เก้าเอ่อเดือนมิถุนาด้วยกัน แล้วก็เซ็นเอกสารความเป็นพ่อไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่แปดยี่เก้าเดือนมิถุนา ทีนี้เพิ่นไปฉุกเฉินจริงๆ อ่าเราก็เลยไปคนเดียวนู่นนี่ เดินเอกสารมันก็มันไม่เสร็จสิ้นน่ะแล้วก็พ่อไปวันที่สิบเอ็ดอ่ะลูกก็คลอดวันที่สิบเอ็ดเอาคิดดูแล้วก็ลูกก็ไปอยู่เตาอบตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดอ่ะป่านนี้แม่ก็ยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็นหน้าลูกเลยเออ คือก่อนไปนะมันมันทะเลาะกันแน่อย่างแน่หลายอย่างบัดนี้ อ่าลูกอ่ะอยู่ในระหว่างที่เรายังไม่ได้เจอลูกเนี่ย <coughs> แล้วก็เดินเดินเอกสาร อ่าที่จริงแล้วเราเนี่ยตัวคนเดียวตัวคนเดียวเนี่ยยื่นเรื่องรัฐบาลช่วย อยู่บ้านแบบอยู่บ้านเช่าของรัฐบาลในกรณีฉุกเฉินตั้งแต่ อ่า ปีที่แล้วอ่าปีที่แล้ว ต้นปีที่แล้วช่วงโควิดมาใหม่ๆน่ะมันหาบ้านไม่ได้มันหาบ้านชงบ้านเช่ามันหาไม่ได้เออเพราะมันหาว่าได้เฮาก็แล่นมาอยู่นี่เลยตัวคนเดียวมันง่ายได้ปะเนี่ย แต่ทีนี้พอมีลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินเรื่องอีกเดินเรื่องอ่า กับรัฐบาลน่ะให้หาบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็บ่ใหญ่อลังการดอกก็แค่ว่ามีห้องนอนให้ลูกส่วนตัวมีห้องเก็บของก็มีห้องพ่อแม่ เออเพราะว่าลูกอ่ะ จะต้องนอนคนเดียวก่อน อ่าต้องเรียนรู้ห้องลูกต่างหากเออเขาสิมานอนกับพ่อกับแม่ เสียงดังเด้ <laughs> เสียงดังลูกมันก็สินอนบ่หลับเด้บัดนี้เออ เออบัดนี้มันก็ ทำห้องครงห้องครัวอาหารการกินอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกกับเด็กอ่อน อ่าเด็กอ่อนแล้วก็ช่วงโควิดเด้บัดนี้ช่วงโควิดเนี่ย เฉพาะอ่าห้องนอนลูกต่างหาก แล้วก็อ่า เฉพาะห้องรับแขกเนี่ยต่างหากได้เพราะว่าลูกมันมันเกิดก่อนกำหนดอ่ะเกิดก่อนกำหนดมันไม่แข็งแรงเราก็ต้องแบบว่า มีห้อง ส่วนตัว เพื่อที่จะนั่งพูดนั่งคุยเข็นลูกหรือว่าเอาลูก สิปฐานะก็คือไม่ต้องเอามารวมกับห้องพ่อแม่อย่างนี้ไงอืม เพราะห้องพ่อแม่น่ะ ห้าลังเทือมูเข้ามาจังซี่ห้าลังเทือเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันมันจะมาจากโควิดนะมันจะมาจากเพื่อนหรือจากพ่อมันออกข้างนอก เราออกข้างนอกทำงานงอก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 ไงก็คือ คือกลับมาปุ๊บแล้วก็ เล่นอาบน้ำเลย <laughs> วิ่งอาบน้ำเลย เออวิ่งอาบน้ำเลยนู่นนี่นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็วิ่ง อ่าไม่ใช่วิ่งหรอกโอ้ย <laughs> ก็ เอาลูกไปเล่นห้องส่วนตัวนะเอออะไรมันถ้าไม่ไปช่วงโควิดเนี่ยโอเคทั่วไป เราก็ไม่ต้องพิถีพิถันหรอกเออลูกเราบ่ค่อยแข็งแรงอ่า ลูกเราเกิดก่อนกำหนดมันไม่ค่อยแข็งแรงมันนอน อยู่ตู้อบเอ่อนอนอยู่ตู้อบแล้วเขาก็เออไม่อยากให้ลูกอ่านู่นนี่นี่นั่นอ่ะ ก็เลย อ่า หลังจากที่เขาเซ็นเอกสารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาก็ อ่าจะกลับอ่าจะกลับ กลับไปทำงานเหมือนเดิมอ่ะ สองเดือนกว่าก็ก็จะกลับมา <laughs> ตอนนี้มันตื่นเต้นอยู่พี่น้องเออมันตื่นเต้น มันก็ไม่คิดว่ามันจะได้เป็นพ่อไงเพราะเราไปใส่ห่วงมาอืมมันไม่คิดเลยนะมันไม่คิดเราก็ไม่คิดเลยว่า เราใส่ห่วงมาอยู่แล้วไงอยู่ๆมันมีด้วยความบังเอิญน่ะ ไอเราเนี่ยก็ตกใจตื่นเต้นเออ ตกใจว่ามีอืมแล้วก็ตกใจคลอดแล้วก็ตกใจ ลูกเราก็ต้องไปนู่นนี่นี่นั่นแหละมันมันมันเกิดด้วยความบังเอิญไม่ได้ฝากท้องไม่ได้อะไรมันมีด้วยความบังเอิญไม่รู้ เพราะว่าช่วงมันยาวอ่ะช่วงมันยาวแล้ว ไม่ได้บำรุงนะไม่ได้บำรุงส่วนมากก็กินอาหารแบบ อ่าคลีนคลีนไม่ได้หมายความว่าเอาสไลล้างนะ <laughs> หมายความว่ากินพวกผักพวก ผลไม้พวกปลาอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะ ก็ไม่ค่อยได้บำรุง มันลูกมันเลยไม่ได้โตแบบอ่าจุดๆๆเหมือนคนอื่นน่ะเพราะเป็นคนที่ ซ่อนรูปอ่าซ่อนรูปใส่ ช่วงนั้นน่ะ <laughs> ช่วงนั้นเป็นช่วงใส่แต่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาน่ะใส่แต่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาเพิ่งจะมาใส่นุ่งน้อยห่มน้อยช่วงอ่า อ่าทำคลิปอยู่บ้านแล้วก็ช่วงอ่าอากาศดีๆก็เดิน ออกข้างนอกเนี่ยนะเออ ปกติเนี่ยเสื้อสองตัวสามตัวมันก็ดูไม่ออกอยู่แล้วไงว่าเออเราท้องหรือไม่ท้องอ่ะ <laughs> ส่วนมากก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเออ อ่ากินอาหารช่วงอ่ะคริสต์มาสอย่างเงี้ยอาหารคริสต์มาสเนี่ยมัน มันอร่อยนะเออกินเนื้อแกะกินอะไรเยอะแยะแล้วมันกินมันมันอ้วนเร็วอ่ะเป็นอาหารที่มันมีแต่อะไรอ่ะ <laughs> อ่าไขมันน่ะนะอืมเป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะกินแกะเนี่ย อ่าพอ แต่ว่าช่วงท้องน่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราท้องไง แต่ปีปีปลายปีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยกินเยอะมากเท่าไหร่กินปกติเราเป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะแกะแต่กินได้ไม่เยอะ กินครั้งเดียวครั้งเดียวแล้วก็ไม่กินอีกมันก็เหม็นแกะแล้วนะ <laughs> ปกติเรากินแกะมันหอมนะกินหมดเลยมะมัน พอมาปลายปีที่แล้วกินแล้วมันสาบๆเหม็นๆน่ะ เราก็กินได้ไม่เยอะ <laughs> ก็ส่วนมากก็จะกินส้มตำทุกวันทุกวันทุกวันอาหารเนี่ยเอ่ออะไรนะเสาวรสเนี่ยไม่เคยขาดบ้านเลยนะไม่เคยขาดอย่างน้อยนี่ อ่าผัวไปร้านนั้นร้านนี้เขาเห็นเขาก็จะซื้อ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 มาให้เอ่อทะเลาะกันหลายครั้งแล้วนะเรื่องเสาวรส <laughs> ถ้าวันไหนไม่ได้กินเสาวรสเนี่ยอืมก็คือทะเลาะทะเลาะกันแบบว่า อะไรอ่ะ มันมันไม่รู้น่ะ <coughs> มันเป็นปัญหาทะเลาะกันมาเป็น กี่เดือนไม่รู้เรื่องเรื่องอ่าเสาวรสอันอย่างอื่นน่ะหลายกระดกกระเดียมันก็บ่อยากเลยปะเนี่ยมันไปอยากเสาวรส <laughs> เออคิดดูว่ามันไปนู่นนี่กลับมาน่ะ <coughs> ไล่มันไปซื้อ ไกลปานไหนมันต้องขับรถไปซื้อให้เด้เออบ่งั้นแล้วก็คือเลิกกันเลยเลิกเลิกเลิกอีหลีแหละ มันมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเอออยู่ๆอ่ะมันก็ ก็ด้วยด้วยความที่มันรักเรานั่นแหละแล้วมันก็ไม่อยากเลิกไงเราจะเลิกจริงๆนะตอนนั้นเลิกไม่เอาเลยให้เขาเก็บเสื้อผ้าไปเลยถ้าเขาคิดว่าเราใช้เขาไปซื้อไม่ได้อะ ก็ให้เรากินอย่างอื่นอ่ะซื้อสับปะรดมาเราก็กินบ่ได้ได้ป่ะเนี่ย มันบ่แซ่บอ่ะเออซื้อมะม่วงมามันก็กินบ่แซ่บบัดเนี่ยเหม็นยางมะม่วงอีกต่างหาก <laughs> เออ มันคือเสาวรสเนี่ยปาดปุ๊บเนี่ยใส่ตัวตัวตัวอ่ะผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งบัดนี้ก็เอาเกลือโรยหน่อยนึงบัดนี้เอาซอสตักขึ้น <laughs> มันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขในการการกินเสาวรส ให้ไข่แน่บ่เอิ้นเสาวรสนะ <laughs> เอิ้นเสาวรสนั่นน่ะเสาวรส <laughs> แต่กระซังมันเถาะอ่ามันมันมันไม่รู้ว่าเรามีเออ ก็จะไปรู้ล่ะอ่าหมอบอกว่าห้าปีแล้วค่อยมาว่ากันนะเออมันบ่ห้าปีอ่ะปะเนี่ย เออมันเป็นปัญหาน่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังอ่าเข้าที่เอออ่าเข้าที่เนี่ยเออ ก็ ปกตินั่นแต่ก่อนมันมีช่วงหนึ่งเสื้อผ้าตัวนี้สิใส่บ่ได้เลยแต่ตอนนี้มันรวมอยู่เด้พุ่นน่ะขยับเขาได้อีกเด้มันรวม เออก็โอเคอยู่ เพราะว่าอ่ามดลูกมันกำลังเข้าอู <laughs> มดลูกกำลังเข้าอูก็คือ มันตัวมันกำลังจะกลับมาสภาพเดิมอ่ะกลับมาสภาพเดิมอืม เออเมื่อคืนนี้เว้าแล้วบ่เศร้าอ่าผัวมันกลับมาโดยที่ไม่บอกทันได้กินกุ้งไปสามตัว <laughs> จิ้มน้ำพริกเผ็ดๆเอ่อเหม็นกินกระเทียมทั่วห้องทั่วบ้านเด้อบัดเนี่ยเอ่อคิดว่าอยู่ผู้เดียวนะนะเออ บัดนี้เขาก็กินแบบกินกระเทียมนะโชยมาแบบ บัดนี้ ผัวน่ะมันโทรมามันบ่เอาเบอร์มันโทรบัดเนี่ยมันกล่าวว่ามันจะมาเซอร์ไพรส์เรานะเออ ถ้ามันมาเซอร์ไพรส์เราบางทีเราเดินเขาเลยเราบอกว่าถ้ามาไม่บอกเนี่ยคือเราจะโกรธนะ แล้วก็จะไม่เปิดประตูเพราะว่าให้บอก บอกก็คือว่า หนึ่งบ้านซ่องอีหยังอ่ะมันเก็บบ้านสองวันมากองเต็มอีหยังจังซี่นะบัดนี้มีแต่เสื้อผ้าผู้ชายเด้บัดเนี่ย <laughs> เสื้อผ้าผู้ชายเราถ่ายแบบน่ะ ใส่แล้วก็แขวนแขวนแขวนไว้ตามประตูน่ะเออเราก็ยังเก็บไม่ทันน่ะเพราะว่าเพิ่งจะไปเคลียร์ร้านเสร็จ <laughs> สองวัน ทีนี้มีแต่เสื้อผ้าผู้ชายน่ะ เออ <laughs> ว่าอยากผิดกับมันเออกว่าจะอธิบายให้มันแล้วนะเพราะว่าคือวันที่มันไปอ่ะมันผิดกับเราเราทะเลาะกันเรื่องเรื่องกิ๊กเนี่ยแหละเออเฮาบ่มีหยังวะเนี่ย <laughs> เออบัดนี้ขั้นมากลับมานะมีแต่เสื้อผ้าผู้ชายนะพ่อน้องแจ็คนะถ่ายรูปเราบัดนี้แขวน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 ไว้เด้บัดนี้เรารอเก็บบ้านก่อนอะไรประมาณเนี้ย ตั้งแต่เกิบเด้ <laughs> หน้าประตูเกิบผู้ชายนี่สามสี่คู่บ่นะเกิบผู้ชายกองเองเต็งเด้บัดเนี่ยแล้วบัดนี้ <laughs> เกิบเจ้าของนะบ่มีกี่คู่ <coughs> เพราะว่า เราใส่ตู้ไว้อะเมื่อก่อนนะเราบ่เคยได้เอาออกมาเพราะว่าย้ายบ้านก็ใส่ตู้ใส่ถุงดำไว้น่ะบัดนี้ต้องการที่ใส่เด้ อ่าแล้วก็เป็นเสื้อผ้าของสูตรของเยอะแยะของผู้จัดการส่งมานำอีหยังนำแบบ เออ <laughs> หาลังเรือซักแล้วมันยังบ่ทันได้เก็บเด้บัดเนี่ย โหเครียดใหญ่เลยบัดเนี่ยวางกุ้งปั๊บ <laughs> วางกุ้งปั๊บเอาแล่นเข้าห้องครัวลูกก็จุดๆๆๆเออมันเหม็นกลิ่นกระเทียมน่ะนะเออก็โยนใส่ตู้เย็นไว้ เล่นเก็บ โดยเฉพาะเป็นของผู้ชายเนี่ยรีบเก็บเลยเพราะว่าไม่อยากจะทะเลาะกับเขานะกลัวจะอธิบายเสร็จมันใช้เวลาอืม เก็บเสร็จแล้วก็เปิดหน้าต่างได้ไหมเนี่ยเปิดให้กินกระเทียมตีออกยานมูมาส่งยานเขาแวะเข้าห้องน้ำ <laughs> เล่นหัวถลำเลยบ่เนี่ยเสร็จแล้วนะเออมันดีนะมันโทรมาจากออกจากสนามบินแล้วโทรมานะเธออยู่บ้านไหมพอนะเออฉันอีกยี่สิบนาทีถึงบ้านนะ <laughs> ก็เลยว่ากินเสร็จว่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อคืนมันเลยทำไม่ได้วะเนี่ยผัวเขาบ้านน่ะ เออแล้วประเดี๋ยว เอฟ ซี แล้วอ่าผู้จัดการถามว่าเมื่อวานฉันรอคลิปเธอนะ <laughs> เฮ็ดจังไดบัดเนี่ยเออมาก็ <coughs> มานั่งเฮ็ดเอกสารเนี่ยบัดเนี่ยผัวทำเอกสารสองชั่วโมงพู้นนะ กว่าสิได้ขับรถไปส่งหมู่บ้านหมู่อีกเด้บัดเนี่ยเออ แล้วเพิ่นก็ต้องมันไปกรมอีกอืมแล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ต้องออกมาตั้งแต่หกโมงเช้า เออ <laughs> อู้เป็นอะไรที่มันแบบ รวดเร็วทันใจนะเราก็ไม่ได้คิดไงบัดเนี่ยผัวบ่อยู่หลายมือเราได้บัดเนี่ยพอมันกลับมานะมันก็เลย นู่นนี่นี่นั่นคิดหลายน่ะนะย่านมันไปเจอเสื้อพงเสื้อผ้าแล้วย่านเฮา อันอันเป็นเฮาน่ะ <coughs> เฮาบ่ได้บ่ได้ย่านมันอยู่แล้ว แต่ย่านมันเข้าใจผิดเด้บัดเนี่ยย่านมันเข้าใจผิดว่าเราเอากิ๊กเข้าบ้าน <laughs> ย่านมันเข้าใจผิดว่าเอากิ๊กเข้าบ้านมีแต่เสื้อผ้าผู้ชายอ่ะ เออแล้วบัดนี้เฮาสิต้องมาเซ็นเอกสารยินยอมความเป็นพ่อแม่ ลูกกันอะไรเนี่ยกลัวว่ามันจะเตลิดไปใหญ่เลยแบบโอ๊ยนอนบ่หลับคิดหลายเด้อเออเมื่อคืนเนี่ย กลับมาบ้านนะมันก็เลยเอารูปให้เขาดู อ่าเธอรู้จักบ่อันนี้อันนี้นะมันไม่รู้หรอกใครอะไรยังไงเนี่ยนะเออมันถามอ๋อพี่ชาย <laughs> มันจำนกได้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเธอเอาผู้ชายเข้าบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยฉันไม่อยู่ทำไมเขามาบ้านเวลาฉันอยู่แล้วทำไมเขาไม่มา <laughs> อะไรประมาณนี้เออพี่ชายเพราะว่าจะต้องเก็บโต๊ะเก็บเตียงขนนู่นขนนี่ไปที่ร้านนะบ่เนี่ยเขามาช่วยฉันน่ะเออแล้วพอดีนกอ่ะมันชอบมันก็เลยไปจับ อ่าพี่ชายเธออยู่ไหนนะโอ้อยู่นอร์เวย์นี่แหละก็เลยว่าอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ มันมันหลายอย่างนะแม้มันมาด้วยฉุกเฉินที่จริงแล้วอีกสามเดือนเราก็เคลียร์ทันอยู่ใช่ไหมล่ะ กว่ามันสิมาสามเดือนเราก็เก็บแพ็ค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 ใส่ถุงแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะอธิบายบอกมันอยู่ว่า เออฉันถ่ายแบบนะนู่นนี่นะนี่นะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า มันมาฉุกเฉินอ่ะแล้วเราไม่อยาก ไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจเรามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงไงการทำงานคือการทำงานรอเซ็นเอกสารเรียบร้อยนู่นแหละแล้วก็ ก็จะคุยกับเขาอยู่นะ <laughs> เพราะว่าเราต้องทำตลอดแล้วช่วงมันอยู่เนี่ย วันสองวันเนี่ยเราก็เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนเปิดประตูเอ๊ะขึ้นมาแล้วก็นู่นนี่นี่นั่น มันจะไม่อธิบายอะไรมากมายหรอกเออด้วยความที่มัน อ่า นี่อยู่แล้วนะมันเป็นเด็กน้อยอ่ะเออก็บ่น้อยก็ดอกเรียนะเออมันรุ่นลูกเออมันอ่อนกว่าลูกเฮาอีกบัดเนี่ยเออ เออยี่ยี่สิบเจ็ดยี่ย่างยี่แปดเนี่ยนะมันมันยังอ่อนกว่าลูกเฮาเหรอ มันอยู่ในห่างกันได้ปะเนี่ย ห่างกันไปโดนๆเดือนนึงกลับมาบ้านมีเสื้อผ้าผู้ชายอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยแบบต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่า รอให้เขากลับไปก่อนแล้วก็จะค่อยคุยกับเขา ทางโทรศัพท์แล้วก็เซ็นเรื่องเอกสารลูกเสร็จแล้วก็จะคุยกับเขาจริงๆนั่นแหละว่า ฉันทำงานแบบนี้แบบนี้นะเธออย่าว่าฉันนะอะไรเงี้ยเออ แต่มันก็มักเลยมันชอบนะที่เราไม่ต้องมานั่งเปิด ประเจิดประเจิดนุ่งน้อยห่มน้อยมันแฮงบ่มัก <laughs> บัดนี้เฮาแต่งตัวเป็น เต็มยศนะมันแฮงมักได้บัดเนี่ยเออสิบ่มีผู้ใดมาจีบเมียเพิ่นพู้นแล้วเออ <laughs> หาเรื่องเทื่อน่ะพี่น้อง <laughs> หาเรื่องเทื่อเออ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าเออแม่น้องแจ็คไปไหนอ่ะเออออกแต่พ่อน้องแจ็คเขาเข้าใจว่า <laughs> ผู้ลงคนคือผู้ลงคนมาใหม่เนี่ยยังไม่ได้ติดตามนะก็จะไม่รู้ เขาก็จะคิดว่าพ่อน้องแจ็คอ่ะก็คือ ก็คือเอ่อนั่นแหละเออเอาผู้ลงคนนะเพิ่งจะแวบมาเห็นวันสองวันเนี่ยเขาจะคิดว่าเข้าใจว่าเป็นเราเป็นผัวเมียกันกับพ่อน้องแจ็คอ่ะเออ เออบัดเนี้ย <laughs> แต่ผู้เขาติดตามนะเขารู้แล้วไงว่า เราเป็นคนคนเดียวกัน บางทีเขาส่งข้อความมาเออ นู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณนี้นะ <laughs> อ่าบัดนี้ เดี๋ยวจะตัดสักหน่อยก่อนเด้อเออตัดสักหน่อยก่อนแล้วก็ อ่าจะจัดเพลงให้ เอฟ ซี นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็โบโดนเพราะว่า อ่านัดผัวเข้าบ้านตีสามอันนี้มันตีสองครึ่งแล้วเอาจัดเพลงสักเพลงสองเพลงแล้วก็ อ่าผัวก็จะเข้าบ้านแล้วก็อืมไม่ได้นอนกอดกันโดนแล้วเด้เออ <laughs> ไม่ได้นอนกอดผัวเป็นเดือนพูนะเออ กัดกันบ่เซาจักเที่ยยามมีถูมียังบ่ได้คลอดนะบัดนี้ เมื่อคืนเนี่ยเราสินอนกอดกันแซ่บๆก่อน <laughs> เออ เอาอีหลีตัวจากกันนานแล้วอ่ะเออ ไม่ได้นอนกอดกันนานแล้ว เปิดหน้าต่างไว้เย็นๆนะแต่มักความเย็นชอบความเย็นไม่ชอบความร้อน คันร้อนแล้วมันกอดกันบ่ดีเออมันร้อน <laughs> ต้องกอดกันช่วงเย็นๆอากาศเย็นๆนะมันกอดกันดีอืม เออบ่มีปัญหา <laughs> เออ ซ้ำนี่ก่อนเด้อเออมันมันหลายโพดแล้วฉันจะขอตัดสักหน่อยก่อน คิดถึงนะเออเดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดคลิปแล้วจะฟ้าวส่งไปน่ะนะอืม ซ้ำนี่ก่อนเด้อ